คันนี้ก็คือจะมาปักหมุดเพื่อจะปลูกปาล์มนะคะทุกคน รถมาแล้วรถมาแล้วบรรยากาศ อบทำโอ้มาถึงกันแล้วนี่ ว้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อลูกสี่พอสว่างสร้างได้เดินผ่านร้อนหนาวผ่านแดดฝนอดทนสู้เหงื่อแรงเกินทนเพื่อให้ลูกเติบโตท่วมท้น
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อากาศดีลมพัดแรงมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็ทีมงาน มารถกระบะเราจะไปดูว่าเขามากันกี่คนนะ ทุกคนค่ะเพราะว่ามาปักหมุดนั่นเองเพื่อจะวางแนว
เหนื่อยแค่ไหน แม่ไม่นับ ใช้สองมือทำงาน
ทางการปลูกปาล์มค่ะ
เดี๋ยวไอ้ปลามาถึงไหนค่อยว่ากัน
ไม่ล้า เพื่อลูกน้อยในทุกครั้งที่ลา
ปั กเชือกไว้ก่อนเลย
แม่ก็ยังเดินหน้าต่อยอด
ครบทางครบทางไหม
แม่คือดาวส่องแสงนำทางผ่านอุปสรรคเพื่อความหวัง
ครบทางฐานนี้นะ ไม่พลือถ้ามันร่อนกันนี้ ร่อนก็ไม่มีปัญหาโอเคปักครบทางเลย
ให้ลูกเป็นผู้มีพลัง สานต่อฝันให้เป็นจริง
ดึงเชือกก่อนนี้เปล่า
เห็นลูกยิ้มแม่ก็สุขใจ ความเหนื่อยช่างมากเท่าไร
เดี๋ยว เอาดึงไว้ดึงไว้
ให้รู้ว่าแม่จะสู้ไป
อ้าว
เพื่อลูกให้มีความสำเร็จจำไม่น้อยก้าวทีละก้าวผ่านทุกคืนวันที่เหนื่อยล้า
เชือกพอไหม ฮะ
เหงื่อน้องหน้าไม่รู้จะแพ้พ่ายเห็นลูกโตแม่ก็ยัง
ใช่ ใช่เพราะ ว่าแต่ก่อนเราเอาก็คือแดนมันก็คือทำทางเราก็แดนเขาแดนเราอยู่นี่
คนละครึ่ง
อืม
เพื่อความหวัง
ก็ ถือว่าตรงนี้ก็ยังเป็นของเราอยู่
ให้ลูกเป็นผู้มีพลังสานต่อฝันให้เป็นจริง
นะ อันนี้หนึ่งต้นใช่ไหมอันนี้ ยึดเฉยๆเนาะ
ครับอันนี้ลักเฉยๆครับเริ่มจากปลายนู้นครับ
เหนื่อยแค่ไหนแม่ไม่นับ ใช้สองมือทำงานไม่ล้าเพื่อลูกน้อยในทุกครั้งที่ลา แม่ก็ยังเดินหน้าต่อยอด
ถามเมียเขาหรือยัง
ถามแล้ว
แม่คือดาวส่องแสงนำทางผ่านอุปสรรคเพื่อความหวัง ให้ลูกเป็นผู้มีพลัง
9.5 คือเคยไปวัดมาแล้ว
สานต่อฝันให้เป็นจริง
ก็เลยหาเอาส่วนที่มัน มีอยู่แล้ว อืม นี่ถามหน่อยแปลงที่เท่าไหร่ที่9.5
9.5นะ
ที่ไปทำ
ตอนที่34
4ไม่ใช่แปลงตัวอย่างนะคะทุกคน
เอาไม่ใช่เลย
<laughs>
ถ้าตัวอย่างเราต้องทำเชือกใหม่ เนี่ยถ้าตัวอย่างเราต้องทำเชือกใหม่
เออ แสดงว่าเราก็อุ่นใจเพราะว่ามีเพื่อนทำก่อนหน้านั้นแหละ
เมื่อลูกสี่พอสว่างสร้างได้เดินผ่านร้อนหนาวผ่านแดดฝนอดทนสู้เหงื่อแรงเกินทนเพื่อให้ลูกเติบโต
<laughs> เป็นการที่ว่าปลูกปาล์มโดยที่ไม่มีประสบการณ์แต่ก็ มีผู้รู้ให้ความรู้ก็โอเคอยู่ <laughs> อืม มีเชือกที่จะมัด
มาจับนี่
ท่วมท้น เหนื่อยแค่ไหนแม่ไม่นับ
ดึงยาก
ใช้สองมือทำงานไม่ล้า
เอ๊ะทำไมไม่มีฟืนแต่ทำไมมันไฟขึ้นมา
เพื่อลูกน้อยในทุกครั้งที่ลา
เอ๊ะมาจากไหนได้
แม่ก็ยังเดินหน้าต่อยอด แม่คือดาวส่องแสงนำทางผ่านอุปสรรค
หลักเสาของจะปลูกปาล์มคือหลักแรกหลักนี้
เพื่อความหวัง
รวมทั้งหมด
ให้ลูกเป็นผู้มีพลัง
ทั้งมวล ระหว่างนี้ไปถึงนู้น8 ต้นใช่ไหมครับ
สานต่อฝันให้เป็นจริง
แปดต้นที่จะเป็นแถว แล้ว8แถวหรือ 8ต้น
เห็นลูกยิ้มแม่ก็สุขใจ
เอาไม่ได้คิดอันนี้ไม่ใช่ต้นใช่ไหม
ความเหนื่อยช่างมากเท่าไร
ต้นครับต้น แต่แนวนี้มันได้มาแปดต้นครับ
ให้รู้ว่าแม่จะ
เฮ้ยเอา
อ๋อก็อันเดียวแล้วแหละ
สู้ไป
ชัวร์ๆบ้างดิบอก
ทั้งแถวทั้งต้นนั่นแหละ
เพื่อลูกให้มีความ
ให้ชัวร์
เขาอยู่บ้านล็อกเขากลับบ้านล็อกเนาะ
สำเร็จ อย่างน้อยๆก้าวทีละก้าวผ่านทุกคืนวันที่เหนื่อยล้า
แล้ว
เหมือนมองหน้าไม่รู้จะแพ้พ่ายเห็นลูกโตแม่ก็ยังยิ้มแป้นแม่
ระหว่างทางนู้นมาถึงนี้ก็คือ 8 ต้น 9
9.5
คือดาวส่องแสง
คูณจุดห้า 9.5
9.5เราเรียก 9.5 9 ไม่ได้คูณ
นำทางผ่านอุปสรรคเพื่อความหวัง
เออ 9
ตัวตรงไม่ใช่ต้น
ให้ลูกเป็นผู้มีพลังสานต่อฝันให้เป็นจริง
เท่าไหร่นะ 9 9
ไม่ที่แต่ว่า9คูณจุดห้า
9
ต้นไม่ใช่ตัวตรง
ไอ้ที่วัดนี่คือ
9.5
9.5ค่ะ ฟังให้เข้าใจนะคะเวลาไปปลูกปาล์ม
แค่ไหนแม่ไม่นับ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังไม่เข้าใจเนื้อที่เราจะเสียไปเปล่า <laughs> ไปเป็นโต๊ดขึ้นมา
ใช้สองมือทำงานไม่ล้า เพื่อลูกน้อยในทุกครั้งที่ลา
โอเค
แม่ก็ยังเดินหน้าต่อยอดแม่คือดาวส่องแสงนำทางผ่านอุปสรรคเพื่อความหวังให้ลูกเป็นผู้มีพลังสานต่อฝันให้เป็นจริง
วันนี้ทั้งวันแหละบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแล้วค่ะเลิกงาน ก็ <coughs> ดูแล้วถนนเส้นนี้ เมื่อก่อนก็เป็นถนนรถวิ่งต่อไปก็จะเป็นปาล์มวิ่งวิ่งปาล์ม ก็ปักไปแล้วนะคะทุกคน ปาล์มยังไม่เคยปลูกเป็นการปลูกครั้งแรกใน ชีวิตเลยนะคะทุกคนก็ยังพูดผิดพูดถูกอยู่ถ้าเกิดพูดผิดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะในขณะที่เรากำลังเริ่มต้นค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมจบคลิปนะคะ